สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งฮังการีในโอกาสวันชาติของฮังการีซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่าพระท่านนายตามัสชูโยกประธานาธิบดีแห่งฮังการีกรุงบูดาเปสต์ในโอกาสวันชาติของฮังการีข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวฮังการีมีความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง ความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยกับฮังการีที่มีมายาวนานตลอดห้าทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันได้เจริญงอกงามมาเป็นลำดับข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่ามิตรภาพอันพิเศษกอบกับความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนในกิจการด้านต่างๆของประเทศเราทั้งสองแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวการเกษตรการศึกษารวมทั้งด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอันนำไปสู่ประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงสาธารณรัฐสิงคโปร์แล้วโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที ตามเวลาที่สิงคโปร์ ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี สี่ ศูนย์เจ็ด เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานชางงี สาธารณรัฐสิงคโปร์ นางอุริรัตน์เจริญโต เอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ นางสาวหว่องเสี่ยวผิง แคทเธอรีน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทย นายฮุยเซียนลอย อธิบดีกรมเอเชียตะวันออกสอง ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ ประจำสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานชางงี ไปโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลสิงคโปร์ ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์จัดถวายเป็นที่ประทับ สาธารณรัฐสิงคโปร์มีประชากรประมาณ หก ล้านคน หนึ่งในสามของประชากรเป็นชาวต่างชาติ สิงคโปร์เป็นผู้นำด้าน e-government และ Smart City มีนโยบายการทูตเชิงรุก ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เป็นศูนย์กลางภูมิภาคด้านธุรกิจการค้า และบริการโทรคมนาคม การเงิน มีเป้าหมายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีสารสนเทศและพลังงาน ได้คิดค้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ด้านพลังงานสะอาด สำหรับใช้เป็นพลังงานทางเลือก เช่นพลังงานคลื่นทะเล พลังงานแสงอาทิตย์ เชื้อเพลิงชีวภาพ การแปรรูปน้ำกลับมาใช้ใหม่ นอกจากนี้ยังมีระบบโครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐาน และเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย มีระบบการศึกษาและการแพทย์ที่ดี ระดับแนวหน้าของเอเชีย การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสิงคโปร์ในครั้งนี้จะได้ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญ และการดำเนินงานของสถาบันต่างๆ อาทิ โรงเรียนระดับมัธยมศึกษา โรงพยาบาล และศูนย์ดูแลสุขภาพผู้สูงวัย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสิงคโปร์ และศูนย์วัฒนธรรมจีนสิงคโปร์ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย เนื่องจากสิงคโปร์ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทุกช่วงวัย และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเป็นอย่างมาก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐสิงคโปร์
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์โดยองคมนตรีได้รับฟังการบรรยายสรุปการขับเคลื่อนงานกิจการนักศึกษาทั้งด้านสวัสดิการกิจกรรมเสริมภายใต้วิสัยทัศน์ส่งเสริมคุณธรรมพัฒนาผู้นำจิตอาสาบริการสวัสดิการก้าวหน้าเสริมสร้างการพัฒนาท้องถิ่นด้วยภารกิจการยกระดับศักยภาพนักศึกษาตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสี่ประการได้แก่มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีอาชีพมีงานทำและเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัยรวมทั้งการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ช่วงบ่ายองคมนตรีได้ร่วมอภิปรายกับผู้บริหารและคณบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ในประเด็นการยกระดับคุณภาพการศึกษาเพื่อสร้างผลกระทบทางสังคมบูรณาการการจัดการเรียนการสอนงานวิจัยงานบริการวิชาการและการพัฒนาท้องถิ่นให้เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละคณะและสาขาวิชา หลังจากนั้นองคมนตรีได้ไปเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ที่วัดเทพสโมสรอำเภอเมืองเพชรบูรณ์อาทิโครงการศูนย์การเรียนรู้การเพาะเลี้ยงและการใช้ประโยชน์จากไข่น้ำหรือผำด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมสำหรับอาหารแห่งอนาคต โครงการพัฒนาศักยภาพชุมชนโดยใช้ทรัพยากรท้องถิ่นเป็นฐานเพื่อยกระดับคุณภาพชุมชนในพื้นที่เชื่อมต่ออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ โครงการการกำจัดขยะอินทรีย์ด้วยแมลงโปรตีน บี เอส เอฟ ในพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และโครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการของครูในโรงเรียนขนาดเล็ก องคมนตรีติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขตพื้นที่จังหวัดปัตตานี พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยเลขาธิการกปรและคณะอนุกรรมการเดินทางไปที่ว่าการอำเภอไม้แก่นตำบลไทรทองอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีฟังบรรยายสรุปแนวทางการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขตพื้นที่จังหวัดปัตตานีซึ่งในพื้นที่จังหวัดปัตตานีมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวม เก้าสิบหก โครงการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการอาคารบังคับน้ำบ้านทุ่งนาพร้อมระบบส่งน้ำและอาคารประกอบไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานกปรได้สนับสนุนงบประมาณแก่กรมชลประทานเพื่อก่อสร้างอาคารบังคับน้ำบ้านทุ่งนาพร้อมระบบส่งน้ำและอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ส่งน้ำให้แก่ราษฎรหมู่ที่หนึ่งบ้านนาประดู่และหมู่ที่หกบ้านตลาดนาประดู่จำนวนห้าชุมชนอำเภอโคกโพห้าร้อยหกสิบเอ็ดครัวเรือนประชากร หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนสำหรับการอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปี ปัจจุบันมีกลุ่มผู้ใช้น้ำในนามคณะกรรมการบริหารกลุ่มผู้ใช้น้ำโครงการอาคารบังคับน้ำบ้านทุ่งนาพร้อมระบบส่งน้ำและอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปโครงการอาคารบังคับน้ำคลองม่วงชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามที่ราษฎรบ้านสารวันได้ขอพระราชทานความช่วยเหลือในการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำเพื่อช่วยเหลือราษฎรหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองและหมู่ที่สี่ตำบลไทรทองอำเภอไม้แก่น และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานกปร.สนับสนุนงบประมาณแก่กรมชลประทานเพื่อก่อสร้างโครงการอาคารบังคับน้ำคลองม่วงชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วเสร็จเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะช่วยป้องกันการรุกล้ำของน้ำเค็มเข้าสู่คลองม่วงชุมและพื้นที่การเกษตร แปดร้อย ไร่ให้แก่ราษฎรบ้านโคกนิบงรวม เก้าร้อยแปดสิบหก ครัวเรือนมีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดปี นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำนาได้มากยิ่งขึ้นปัจจุบันมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำโครงการท่อระบายน้ำคลองม่วงชุมพร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีคณะกรรมการ สิบสอง คน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
สี่องค์กรภาครัฐและเอกชนผนึกกำลังขับเคลื่อนการแยกขยะต้นทางในโครงการแยกแลกเทิร์นไม่เทรวมตั้งเป้าที่จะลดขยะฝังกลบครับติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
ปัจจุบันปัญหาขยะกลายเป็นโจทย์ที่ท้าทายของเมืองใหญ่โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร การคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง จึงเป็นคำตอบในการเปลี่ยนแปลงพฤติ